บ้านเราเนี่ยยังไม่เจอบริษัทไหนที่อายุเกิน 200 ปีเลย แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีเป็นพันๆบริษัท แล้วบริษัทที่เก่าแก่คือ 1,500 ปีค่ะพี่ดู
เฮ้ย
<laughs>
ผมเห็นปัญหาหนึ่งของไทย ลูกหลานจะไม่อยากทำต่อ
อืม
ทำไมญี่ปุ่นไม่เจอปัญหานี้
ปรัชญาธุรกิจที่ชัดเจนว่าเราทำธุรกิจเพื่ออะไร ความเชื่อเขาต่างอะค่ะวิธีโตต่าง
Life Hacks ตอนนี้ยังคงคุยกับดร.กฤตินี พงษ์ธนเลิศนะครับ ทั้งเป็นอาจารย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับญี่ปุ่นแล้วก็ เขียนหนังสือหลายเล่มเล่มล่าสุดก็คือริเนนสร้างธุรกิจ100 ปีด้วยหลักการคิดแบบญี่ปุ่นอยากให้อาจารย์คุยเรื่องนี้เลยเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า หลายอย่างมันน่าเสียดายที่ธุรกิจครอบครัวของไทยเรามีหลายธุรกิจที่แบบ มันน่าชื่นชมมันยอดเยี่ยมมากถ้ามันหายไปจากนี้แล้วก็ไม่มีใครอื่นทำได้แล้วอะไรเงี้ยโดยเฉพาะงานฝีมืองานหัตถกรรมงานอะไรตั้งหลายอย่างแต่ว่าญี่ปุ่นสามารถรักษาธุรกิจของครอบครัวไว้ได้เป็นร้อยๆปีได้มันน่าจะมีกลไกอะไรบางอย่างที่อาจจะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็สร้างวิถีนี้ให้เกิดขึ้นในไทยได้ด้วยนะครับเอาเรื่องริเนน100
อืม ค่ะ
ปีที่ว่าญี่ปุ่นมีเยอะไหมครับธุรกิจแบบครอบครัวแบบนี้
มีเยอะแล้วก็เยอะที่สุดในโลกค่ะ
ที่สุดในโลก
ก็คือบริษัท100 ปีเนี่ยของประเทศอื่นเกดจำได้มีแค่200 ปีนะคะบริษัทที่มีอายุ200
ครับ
ปีเนี่ยทั่วโลกเนี่ย ที่3คือฝรั่งเศสมีประมาณ300บริษัท ที่
เดี๋ยวนะที่หนึ่งญี่ปุ่น
1ญี่ปุ่นนะคะ
ที่สองประมาณ
ที่2คือเยอรมันเนี่ย 800บริษัท
เยอรมัน โอ้โห
ญี่ปุ่นที่มีบริษัท200 ปีก็คือตั้งแต่ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะพี่ดูมีทั้งหมด 3,000 กว่าบริษัท 3,300 บริษัท
โอ้โห
คือ <laughs> บ้านเราเนี่ยเรียนตามตรงเท่าที่เกดพยายามค้นหาข้อมูลเนี่ยยังไม่เจอบริษัทไหนที่อายุเกิน200 ปีเลย แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีเป็นพันๆบริษัทแล้วบริษัทที่เก่าแก่ top 5 ของโลกอะค่ะเป็นบริษัทญี่ปุ่นหมดเลยเก่าแก่ที่สุดคือ
โอ้โห
1,500 ปีค่ะพี่ดู
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวยุคไหนอะพุกามเหรอ
ก่อนเราจะมีประวัติศาสตร์ไทยอีก <laughs> ก่อนสุโขทัยอีกค่ะสุโขทัยเรา700
พัน ก่อนอยุธยาอีกก่อนสุโขทัยอีก
ปีค่ะ
โอ้โห
ก็คือเขาก็ยังทำธุรกิจต่อมาเรื่อย
เป็นประเภทอะไรฮะยกตัวอย่างสักอันที่เป็นพันปีได้ไหม
ๆโรงแรมค่ะออนเซ็นค่ะ
อ๋อ
ก็ดูแลลูกค้ามาตลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีก่อสร้างแต่ก่อสร้างเนี้ยเก๋นิดนึงคือไม่ใช่ก่อสร้างปกติแต่ก่อสร้างศาลเจ้า
ญี่ปุ่นมีศาลเจ้าเยอะมากแล้วก็เป็นงานไม้ที่ยอดเยี่ยม
ใช่ค่ะ ที่ไม่ได้มีตะปูเลยก็คือต้องขัดล็อกอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีศาสตร์พิเศษในการสร้างอันนี้ก็ชื่อคงโกกุมินะคะก็
ฮะ
1,500 ปี
อาจารย์ลอง วิเคราะห์ให้ฟังหน่อยทำไมมันถึงอยู่มาได้ จนทุกวันนี้
พอสังเกตลักษณะการเติบโตของธุรกิจญี่ปุ่นนะคะเขาจะค่อนข้างเติบโตในแบบที่ลึกลึกมากๆในที่นี้คือไม่เปลี่ยนไปทำ
เหนือชาติอื่น
business อื่นเลยเช่นฉันทำซีอิ๊วฉันก็ทำซีอิ๊ว
ฉันคือผู้เชี่ยวชาญซีอิ๊วเท่านั้นฉันจะไม่แตกลายไปซอสนู่นซอสนี่
มีบ้างแต่ว่าจะไม่กระโดดไปทำอสังหาริมทรัพย์หรือโรงแรมอะไรเงี้ยมันก็จะกระโดดเกินไปอะค่ะคือเขาทำอย่างเดียวก็จะทำ
อ๋อ
อย่างถึงที่สุด ร้านหนึ่งขายดอกไม้300ปี
อื
<laughs> ขายดอกไม้แบบตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มมาขายหน้าสถานีรถไฟซึ่งหลังๆเราก็คิดว่าตลาดมันก็น่าจะอิ่มตัวแล้วแหละคนซื้อดอกไม้ไปชื่อฮิบิยาคาดันนะคะ
ม อ่า
ปรากฏว่าเขา พลิกไปทำอีก business หนึ่งคือเขาบอกว่าถ้าเกิดบ้านเราออฟฟิศเนี่ยมีต้นไม้ประดับอยู่
ครับ
การทำงานจะดีขึ้นประชุมจะราบรื่นขึ้นเพราะฉะนั้นขายต้นไม้กับให้เช่าต้นไม้ให้กับพวกตึกออฟฟิศค่ะ
อ
ก็เป็นืบริการใหม่อีกอันนึงที่เขาแตกออกมาจากการขายดอกไม้คือการเป็น
ม อืม
consult ด้านไหนเช่นสมมติแกอยากทำน้ำหอมอยากรู้ว่าน้ำหอมดอกไม้กลิ่นไหนหอมดีจะเอาอะไรมาผสมดีก็มา consult เขาได้
อ่าอ่า
กลายเป็นว่าทุกอย่างที่เขาทำสุดท้ายค่ะมันกลับมาแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องดอกไม้กับต้นไม้
ดอกไม้ อ่า
ซึ่งถ้าเราลองนึกถึงแบบร้านดอกไม้ที่ปากคลองตลาดเนาะ
ครับ
เราก็จะเราก็ขายดอกไม้ไปเรื่อยๆค่ะส่งมาตลอดแต่ของญี่ปุ่นเขาจะนอกจากแค่ขายอย่างเดียวแต่เขาจะสั่งสมองค์ความรู้บางอย่างค่ะพี่ดูเพื่อที่จะต่อยอดไปถึงที่สุด
อ่า อ่าของเราดูเหมือนว่า คำว่าอนุรักษ์จะชัดเจนก็คือรักษาสิ่งนั้นไว้แต่ต่อยอดเราค่อนข้างจะด้อยกว่าเขาถ้ามองฟังดู
ใช่ค่ะ เกดว่า พอเราใช้คำว่าอนุรักษ์อะค่ะเราจะเหมือนแบบห้ามเปลี่ยนนะชุดไทยต้องเป็นแบบนี้สบายต้องเฉียงอย่างนี้เท่านั้นแล้วเราจะมีความเป๊ะในการพยายามอนุรักษ์
อ่า อ่า อ่า
มากๆแต่แบรนด์ญี่ปุ่นที่อยู่ได้เป็นร้อยปีอะค่ะเท่าที่เกดสังเกตคือเขา
อ่า
อนุรักษ์ในขณะเดียวกันเขากล้าที่จะเปลี่ยนเพื่อคงแก่นยังอยู่เช่น
อืม
เกดเคยไปเจอร้านนึงขายผ้าขนหนู400ปีพี่ดู
โอ้โห
เขาก็ทำพวกผ้าแบบผ้าขนหนูลายสกรีนบล็อกลายญี่ปุ่นมาตลอดอะค่ะทีนี้ยอดขายก็ตกลงเรื่อยๆที่เกียวโต
ครับ ครับ
ปรากฏว่ารุ่นลูกเข้ามาเนี่ยเป็น gen 14
โอ้โห
<laughs> เขามาถึงปั๊บเนี่ยเขาบอกเปลี่ยนใหม่เราต้องทำให้ผ้าขนหนูดูเท่ขึ้นเขาเอาผ้าขนหนูที่ปริ้นยาวประมาณ20เมตรนะคะขึ้นไปแขวนบนหลังคาสถานีรถไฟแล้วก็แขวนลงมาแล้วก็เป็นลายที่โชว์กลายเป็นนิทรรศการซึ่งทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยผ้าแบบผ้าเช็ดมือผ้าขนหนูมันดูเท่มากเลย
อ่า อ่า
แล้วก็เริ่มทำเป็นของฝากให้นักท่องเที่ยวเริ่มเปลี่ยนลายให้ modern มากขึ้นเป็นรูปสาวกิโมโนขี่สกีอะไรเงี้ย เขาก็กล้าเปลี่ยนกล้าปรับแล้วมันทำให้ยอดขายก็เพิ่มขึ้นมาอีกเกดก็ไปถามเขาว่าทำไมต้องทำแบบนี้แล้วไม่มีใครว่าอะไรเหรอเขาก็บอกว่าบรรพบุรุษเขารู้ดีว่าถ้าไม่เปลี่ยนคุณก็จะตายไปพร้อมยุคสมัยเพราะคุณล้าสมัยแต่ถ้าคุณปรับคุณเปลี่ยนแต่คุณยังคงแก่นของการที่เราสกรีนลายแบบโบราณยังคงความเป็นผ้าขนหนูทอมืออยู่นะ
อ๋อ อ่า ครับ ครับ
อันเนี้ยผมยังรักษาสิ่งที่ผมทำได้
อ๋อโอเคเคล็ดลับอย่างที่หนึ่งก็คือการจะรักษาสิ่งใดไว้ต้องปรับแก้มันไปตามยุคสมัยได้ด้วยต้องทำให้มัน
โดยใช้โน้ตฮาวของเรา
โดยใช้ องค์ความรู้เดิมแล้วเอาความรู้สมัยใหม่เข้ามาปนแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามความเปลี่ยนแปลงของโลกสมมุติไม่มีใครนุ่งจูงกระเบนอีกแล้วมันก็แล้วคนทำจูงกระเบนจะไปให้ใครใส่
องค์ความรู้เดิม ใช่จะปรับไปทางไหน
ก็แปลว่าคนทำสิ่งเหล่านี้จะต้องหาวิธีว่าแล้วทำยังไงมันจะอยู่กับคนทุกคนอยู่กับคนสมัยใหม่ที่เขาจะใช้วิถีชีวิตได้
ใช่ค่ะ ยังมีตัวอย่างหนึ่งเขาทำธูปค่ะธูปไหว้พระมาตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คนไหว้พระน้อยลงเป็นมีธูปสำเร็จเพราะกลัวไฟไหม้อะไรเงี้ยร้านขายธูปก็เหมือนเดิม
อืม
pattern เดิมค่ะยอดขายตกทำยังไงดี
อืม
แต่สุดท้ายเขาก็พบว่าเขาเองเนี่ยมีความรู้เรื่องสมุนไพรเรื่องกลิ่นเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นใครอีกล่ะที่ต้องการกลิ่น เขาไปเจอว่าสาวออฟฟิศญี่ปุ่นปัจจุบันเนี่ยเครียดมากงั้นเปลี่ยนจากธูปไหว้พระเปลี่ยนสีเป็นแท่งสีดำๆเท่ๆแล้วทำไปเป็นธูปอโรมา ให้ผู้หญิงสามารถปักแล้วก็วางไว้ในห้องได้แล้วก็ทำเป็นที่วางธูปเก๋ๆน่ารักน่ารัก
อ๋อ อ๋อ
แล้วยอดขายก็ดีขึ้นไปอีก
อ๋อก็คือการเปลี่ยนเพื่อแก้ไข
เนี่ยค่ะ เปลี่ยนเพื่อแก้ไขแต่ยังใช้องค์ความรู้เดิมนะคือเรื่องกลิ่น
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเขาจะเป็นบริษัทที่ส่งมอบกลิ่นพันปี
อ่า
<laughs> ก็คือความการใช้ทำธูปนะคะมันมีมาเป็นพันๆปีเขาจะส่งมอบกลิ่นพันปีเหล่านี้ไปให้ถึงคนยุคหน้า
อ๋อนั่นคือการเปลี่ยนแปลง
นั่นคือการเปลี่ยนแปลง
เหมือนผมเจอที่จีนนะครับตะเกียงที่ต้องเป็นใส่น้ำมันแล้วมีไส้อะแล้วมนุษย์ก็ค้นพบว่า
อืม
เราไม่อยากใช้แล้วเพราะมันจุดในบ้านไม่ได้เขม่ามันทำให้ห้องคุณดำอะไรเงี้ยก็มีคนสร้างน้ำมันที่มันไม่มีควันจริงๆแล้วมนุษย์จะต้องการเปลี่ยนมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วเราเปลี่ยนตามทันหรือไม่ธุรกิจเหล่านั้นก็จะไปต่อได้
อืม
ผมเห็นปัญหาหนึ่งของไทย ลูกหลานจะไม่อยากทำต่อ
อืม
ทำไมญี่ปุ่นไม่เจอปัญหานี้เช่นพ่อทำสิ่งนี้แต่ลูกไม่อิน กับธุรกิจของพ่ออยากไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยเขามีปัญหานี้ไหมครับ
อืม มีบ้างค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังมาสืบทอดธุรกิจต่อเกดรู้สึกว่าธุรกิจญี่ปุ่นอะ
ครับ อืม
เมื่อกี้เกดเล่าว่าเรื่องเขาต้องมีองค์ความรู้เนาะเราต้องปรับตามยุคสมัยทีนี้เกดก็เคยถามตัวเองว่าแล้วทำไมหลายๆธุรกิจไม่ยอมปรับตัวแต่ทำไมญี่ปุ่น
ครับ ครับ แบบไม่เปลี่ยนก็มีใช่ไหม
ไม่ยอมเปลี่ยนก็มีแต่ทำไมญี่ปุ่นธุรกิจที่ไปได้ดีเนี่ยเขายอมปรับตัวหมดคุยไปคุยมาสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาค่ะพบว่า เขาเห็นคุณค่าตัวเองพี่ดู
อืม
คือถ้าสมมติว่าเกดเป็นร้านขายดอกไม้ทั่วไปแล้วกัน
อืม
เอ๊ะฉันขายไม่ดียอดขายไม่ดีอ่ะปิดไปทำธุรกิจอย่างอื่นแล้วกันจบมันก็ไม่มีอะไรก็ให้ธุรกิจจบที่รุ่นเรา
อืม
แต่ร้านดอกไม้ญี่ปุ่นเขาจะรู้สึกว่าถ้าฉันไม่อยู่แล้วอ่ะคุณยายที่มาซื้อดอกไม้ทุกวันน่ะจะไปซื้อที่ไหนถ้าไม่มีใครเลือกดอกไม้ดีๆแบบนี้ถ้าไม่มีใครรู้เรื่องดอกไม้ดีเท่าฉันแล้วองค์ความรู้นี้ตายไปอ่ะไม่ได้หรอกฉันก็ต้องรักษาให้มันอยู่ได้ละกันหาวิธีดีกว่า เพราะฉะนั้นข้อที่2ที่ทำให้ธุรกิจยั่งยืนนะคะคือเขาจะรู้คุณค่าหรือ
อ๋อ
why ทำไมเราทำธุรกิจนี้ไปเพื่ออะไรหรือมีปรัชญาในการทำธุรกิจซึ่งมันชัดชัดมาก
อ๋อ
ที่สืบทอดมาตั้งแต่ช่วงต้นๆตระกูลนะคะ
ผมเห็น นัยยะที่ซ่อนอยู่แล้ว คือหลายๆธุรกิจที่ผมเคยสัมภาษณ์มาเนี่ย วิธีเลือกว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อมีข้อเดียวครับ
อืม ค่ะ
มันได้ตังค์
อืม
ถ้าใช้วิธีนี้คราวนี้ลูกโตขึ้นมาเรียนหนังสือมากกว่าพ่อ งั้นผมจะไปทำอาชีพอื่นที่มันได้ตังค์เยอะกว่าที่พ่อทำอยู่ ถ้าเจอกลไกแบบนี้พ่อก็ไม่รู้จะเถียงไงเพราะไปใช้ข้อแม้ข้อเดียวว่ามันได้ตังค์เยอะ
อืม
แต่จริงๆผมเดาว่าการไปต่อของมันต้องมาจากความสุขความภูมิใจเกียรติศักดิ์ศรีของ อาชีพนี้ของตระกูลมันไม่ใช่เรื่องว่าลูกไปทำอย่างอื่นเถอะเพราะว่ามันรวยได้ตังค์แต่มันคือความภูมิใจว่าได้โปรดให้ฉันเป็นผู้สืบทอดธุรกิจนี้เถอะมันเป็นเกียรติของนามสกุลนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมีนัยยะนี้ที่ไม่เหมือนกับเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เกี่ยวไหมฮะ
เกี่ยวมากๆอย่างเกดเล่าให้ฟังเรื่องร้านขนมเค้กร้านหนึ่งของญี่ปุ่น
ครับ
พอดีเกดอยู่โกเบนะคะก็จะมีแบรนด์หนึ่งชื่อยูฮามเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆในญี่ปุ่นเคยมาเปิดที่ทากาชิมายะที่ไทยด้วย
ครับ
เขามาจากสองสามีภรรยาเยอรมันที่ย้ายมาอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็อบขนมเค้กแบบเยอรมันนะคะแล้วสามีภรรยาญี่ปุ่นเนี่ยก็มาช่วยแล้วก็เลยทำเป็นร้านเค้กด้วยกัน
อืม ครับ
ทีนี้จุดเริ่มต้นเดิมคือสามีภรรยาเยอรมันเนี่ยก็บอกว่าเราเน้นเรื่องคุณภาพเราจะไม่เน้นเรื่องการขยายร้าน
อืม
ถ้าขยายแล้วคุณภาพไม่ดีอย่าขยายดีกว่า
อืม
ทีนี้ยูฮามก็ค่อยๆเติบโตไปเติบโตไปเนี่ยจนยิ่งใหญ่มาก แต่ทีนี้เขาไม่จบอยู่แค่นั้นค่ะพอเริ่มประมาณ Gen 2 Gen 3เนี่ยเขาก็กลับมาดูจุดเริ่มต้นของบริษัทตัวเองว่าเราทำธุรกิจไปเพื่ออะไร
ครับ
ปรากฏว่าเขาพบว่าปรัชญาของเขาเนี่ยค่ะคุณค่าที่เขาทำเนี่ยคือเขาอยากทำขนมที่อร่อยแต่ดีต่อสุขภาพด้วยนะ
อืม
ทีนี้สิ่งที่เขาทำคือ เขาพยายามลดพวกสารปรุงแต่งกลิ่นรสนะคะพี่ดูปกติเวลาเราทำเค้กเพื่ออุตสาหกรรมเนี่ยมันจะต้องใส่สารให้คงรูปไว้ต้องใส่สารกันบูดนิดนึง
ใช่ใช่ ใช่ สีด้วย
สีด้วย
อ่า
ซึ่งยูฮามเนี่ยก็บอกว่า
กลิ่นเทียมที่มีกลิ่นอะไรก็ใส่เข้าไป
ใจเข้าไปแล้วเขาบอกว่าไม่เอาอ่ะเราไม่อยากทำแบบนั้นเราอยากทำขนมที่เรากล้าทานแล้วลูกค้าก็จะได้ทานได้อย่างปลอดภัยด้วยเขาทำประมาณ50กว่าปี
อืม
แล้วค่อยๆลดสารต่างๆสารต่างๆสารต่างๆซึ่งการที่จะลดสารปรุงแต่งกลิ่นสารกันบูดเนี่ยมันทำให้เขาต้องปรับโรงงานทั้งหมดเลย
อืม
คือต้องจ้างพนักงานมากวนขนมจริงๆนะเราไม่สามารถใช้เครื่องจักรทำได้เพื่อให้เค้กมันอยู่ตัว
ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาก็ค่อยๆลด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 ไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะจน50กว่าปีแล้วเขาบอกฉันยังลดไปได้แค่ 80% เอง
อ๋อ
อีกกี่สิบปีข้างหน้าฉันต้องพยายามอีก
โห โอ้
ซึ่งแบบเกดคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเกดเป็นเจ้าของลูกทายาทรุ่นที่5รุ่นที่6เกดคงเลิกไปแล้วมั้ง
อ่าฮะ
แต่เขาก็ยังเห็นว่ามันสำคัญมากในการดูแลสุขภาพคนนะซึ่งฉันจะเป็นร้านขนมที่จะประกาศบอกทุกคนว่าขนมที่มันอร่อยแล้วไม่ใส่สารกันบูดมันมีจริงๆ
ครับ อ่า
แล้วก็พยายามอยู่ซึ่งตัวไหนทำได้สำเร็จเขาก็จะประกาศเย้อันนี้สำเร็จแล้วไม่มีสารกันบูดนะเย้ตัวนี้ปลอดภัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ฮะ ฮะ ฟังอาจารย์เล่าปั๊บผมนึกถึงร้านที่ผมเพิ่งสัมภาษณ์เกษมสโตใช่ไหมเกษมสโตที่เชียงใหม่แบบนี้เลยครับ
อืม
ไม่
อืม
ใส่อะไรเพราะว่าฉันกินแบบไหนฉันก็จะลูกฉันกินแบบไหนลูกค้าก็ต้องกินแบบนั้นเสร็จแล้วผลคือขนมของเขาก็อยู่อายุไม่อายุสั้นอ่ะพูดง่ายๆไม่เพราะว่ามันไม่ได้ใส่สารป้องกันอะไรพวกนั้นคราวนี้ที่ท้าความเรื่องเกษมสโตคือท่านเจ้าของร้านเขาอ่านหนังสืออาจารย์
อืม อ๋อค่ะ
แล้วเขาชอบเรื่องเกี่ยวกับต้นสนซึ่งเขายังอธิบายไม่ได้เขาบอกเขายังอ่านไปนิดเดียวก็เลยอยากให้อาจารย์เล่าหน่อยต้นสนหรือต้นไผ่อะไรสักอย่างมันเกี่ยวอะไรกับธุรกิจที่มีอายุยาวนานครับ
ค่ะ ค่ะมันเป็นการเปรียบเทียบของลักษณะของต้นไม้ที่เติบโตอะค่ะ
ครับ
อย่างต้นไผ่พี่ดูว่าอายุกี่ปีคะ
ต้นไผ่
อยู่ได้ยาว
ไม่รู้แต่โตเร็วนะผมได้ยินมาว่าต้นไผ่มันโตเร็วโตเร็วอ่า
ๆโตเร็วใช่โตเร็วมากนะคะ ก็ประมาณ30ปีเฉลี่ยบางต้นอาจจะได้50ปีแต่ก็ส่วนใหญ่ประมาณ30ปีทีนี้ต้นสนค่ะลักษณะการเติบโตมันจะช้ามาก
ฮะ ครับ ครับ จ้า
ทีนี้สนที่โตเก่าแก่ที่สุดในโลกกี่ปีให้ทายค่ะพี่ดู
เอาสัก200อ่ะ
200 คำตอบนะคะเป็นพันปีค่ะ
เฮ้ยอายุมันถึงพันได้เลยเหรอ
คือแบบ ที่โจมงที่เกาะของญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
โตยาวมากคือค่อยๆโตค่อยๆโตซึ่ง
โตช้าแต่ว่าอยู่นานยาวนานมาก
โตช้าแต่มั่นคง
มั่นคงมาก
ใช่ค่ะซึ่งการเติบโตแบบต้นสนที่เกดเล่าในหนังสือก็คือเรื่องนี้ค่ะคือหนึ่งเขาจะมีรากต้นสนก็คือปรัชญาธุรกิจที่ชัดเจนว่า
อ่า ครับ
เราทำธุรกิจเพื่ออะไรอย่างร้านยูฮามก็คืออยากให้คนได้ทานขนมที่ปลอดภัยแล้วก็อร่อย
ครับ
ส่วนกิ่งสนคือเราต้องดีกับ stakeholder ทุกๆคน
อื
เกดเล่าตัวอย่างให้ฟังอีกร้านหนึ่งก็แล้วกันนะคะเป็นร้านขนมเหมือนกันชื่อว่าทาเนยะ
ม ฮะ ครับ ครับ
ทาเนยะเนี่ยเป็นร้านในจังหวัดชิกะขายพวกเค้กเหมือนร้านยูฮามเป๊ะเลยค่ะ
ครับ ครับ
นี้ทาเนยะเนี่ยเชื่อว่าเราอยากจะทำขนมที่อร่อยเหมือนกัน
อืม
แต่เขาอินกับเรื่องวัตถุดิบมากค่ะเขาบอกว่าเขาจะเลือกวัตถุดิบที่ดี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 มาทำขนมให้กับคน
ครับ
และทีนี้เขาก็พบว่าปัจจุบันเนี่ย วัตถุดิบมันมีสารปนเปื้อนเยอะ
อืม
นั้นสิ่งที่เขาทำคือเขาอยากจะพิสูจน์ให้เกษตรกรเห็นว่าวัตถุดิบออร์แกนิกก็เอามาทำขนมได้ขายได้นะแต่เกษตรกรไม่เชื่อเขาก็เลยบอกอ่ะงั้นฉันปลูกข้าวเอง
ครับ
ก็ไปเหมา
<chuckles> อ๋อหาวัตถุดิบแบบนั้นไม่ได้ก็สร้างเองเลย
ภูเขา ทั้งหุบเขา ก็สร้างเองเลยก็คือไปเหมาทั้งหุบเขาอะค่ะ
ฮะ
ไปปลูกข้าวซึ่งตอนแรกกู้เงินแบงค์แบงค์ไม่ยอมออกจะบ้าหรอคุณเป็นร้านขนมจะมาปลูกข้าวทำไมมันไม่เกี่ยวกันแต่เขาก็
อ่า
convince เนี่ยว่าเขามีความเชื่อนะว่าเขาอยากให้คนได้ทานวัตถุดิบดีจริงๆ
ครับ ครับ
แล้วพอปลูกมาได้ประมาณ10ปีอะค่ะทุ่งข้าวมันก็สวยเนาะเขาก็ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทำเป็นคาเฟ่
อ่า อ่า
ให้คนมาดูเกษตรยั่งยืนให้คนมาลองเกี่ยวข้าวแล้วก็เอาวัตถุดิบเนี้ยมาใช้
ครับ
แล้วก็ช่วย convince ให้เกษตรกรคนอื่นเห็นว่านี่ไงฉันลองแล้วว่าฉันปลูกแบบออร์แกนิกได้คุณก็ต้องปลูกได้นะ
ครับ
แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องการปลูกผักออร์แกนิกปลูกข้าวออร์แกนิกอย่างเงี้ยค่ะให้กับเกษตรกรทั่วไป
ครับ ครับ
ซึ่งสิ่งที่อยากจะเล่าคือว่าทั้งร้านยูฮามกับทาเนยะเนี่ยขายขนมเหมือนกันเปี๊ยบ
อ๋อ
แต่พอความเชื่อเขาต่างอะค่ะวิธีโตต่างอันนึงพยายามไม่ใส่สารกันบูดต่างๆอันนี้อาจจะใส่บ้างแต่เน้นวัตถุดิบที่ดีที่ออร์แกนิกที่ปลอดภัยเหมือนกัน
ครับ อ่า ครับ
อันนี้ก็ไปอินเรื่องเกษตรอินเรื่องท่องเที่ยวแล้วเขาเชื่อว่าการที่เขาเปิดคาเฟ่หุบเขาทุ่งข้าวอันเนี้ยมันจะทำให้คนมาเที่ยวเมืองนี้มากขึ้นแล้วทำให้ชุมชนเนี่ยเติบโตไปได้ด้วยกัน
อ๋อ
ซึ่งถ้าเราคิดแบบนักธุรกิจทั่วไปอะค่ะพี่ดูเราไม่มีทางจะไปซื้อหุบเขามาปลูกข้าวแน่นอนเราไม่มีทางที่จะแบบทำคาเฟ่เล็กๆแล้ว
อ่าอ่า อ่า อ่า เหมือนเอาเงินไปทำอย่างอื่นจะได้ผลตอบแทนเยอะกว่า
เอาเงินไปทำอย่างอื่นได้ผลตอบแทนมากกว่าไปลงทุนอย่างอื่นไหมอสังหาไหมแต่เขาทำเพราะว่าเขาอยากให้คนได้ทานขนมและอยากให้วัตถุดิบดีๆอย่างเงี้ยมันยังอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป
อืม อืม
คือมันมองแค่การ maximize profit ค่ะไม่ใช่ทำกำไรสูงสุดแต่คือทำให้สังคมก็ดีด้วยนะลูกค้าก็ดีด้วยนะ
เกิดประโยชน์สูงสุด อ่า
แล้วเขาเองก็จะ happy
ครับนี่คือตัวอย่างว่าทำไมจึงอยู่อย่างยั่งยืนถ้าต้นสนมีความคิดว่าฉันจะต้องโตเร็วๆฉันจะต้องได้ตังค์เยอะๆฉันจะต้องไปนู่นไปนี่โดยไม่คิดถึงประโยชน์สูงสุดของสิ่งที่อยู่รอบๆมันก็คงจะมีอายุไม่ถึงพันปีแบบนี้นะครับนั่นมันก็จะกลายเป็นพวกต้นไผ่ต้นอะไรแบบนั้นไปขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ